เอ่อ SunitJo คิดว่าต่อไปจะมีเครื่องปอกนะฮะถ้าถ้าแบบนี้แล้วนะ
แต่ที่จริงแล้วเครื่องปอกเขาก็มีนะแต่ไม่
ต่อไปจะจะต้องมีคนคิดเอ่อเครื่องปอกแบบนี้แน่นอนนะฮะมะพร้าวทั้งลูกนะ
โอ้ยมา
เออแต่ที่มาน่าจะทำได้นะครับ
ได้แล้วมาได้แล้ว
เ
เห็นไหมคะ
อ๋อ
เดี๋ยวคราวนี้ก็
มาให้เขาดูก่อนไหม
อ่าทำตามเฉือนบนเฉือนบนไหนไหน
มาเพิ่งเพิ่ง
ต้องรอพี่เขาก่อนเฉือนบนนะ โอ้แต่มีดคมมากเลยนะเนี่ย คมมากเลยค่ะ
อร่อยครับ มีวิสกี้นิดหน่อยเรานิดหน่อยอร่อยมาก
มีเรานิดหน่อยอร่อยมาก
นะมีเรานิดหน่อยอร่อย
ดีใจมากเลยค่ะจนที่มาทำได้
อ่ะแล้วแล้วรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอให้พี่เขาสอน
ฟานเลยฟานแซงบนเลย
ได้ครับ
ไม่พ่อมาเฮ้ยรอพี่เขาก่อน นั่นอยู่นู่นหมดแล้วรอพี่เขาก่อน
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนดีกว่า
มาม่าเกือบเตือนเธอตอนนั้นที่มาม่าทำขอทีนะ
อ้าวจะกินที่หม่าม่าทำเหรอลูก
ดูของผมนะ
ต้องใส่ถุงครับผมอ่ะ
ลูกนี้ประมาณกี่ขีดครับ
มันจะเลอะพี่มันอ่อน
คิดคิดว่าสี่ขีดนะครับไม่ถึงครึ่งโล จริงเหรอ
เป็นกิโลลูกแบบ
กิโลเลยเหรอ
เปลือก
อ๋อกิโลนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพอนอน
ไม่เพราะไม่มีตาชั่งประมาณโลนึง
อ่อนอ่อน
มันอ่อนมากใช่ไหมคะ
อ๋อมีน้ำด้วยนะครับอร่อยไหมครับ
มีน้ำโอ้โหตายแล้วหมดลูกเลย
คุณพงศิริทานอร่อยมากไหมครับ
พี่
ทานดี
เสียบเสียบเลยใช่ไหม
เปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
เราก็เสียบยังมันไม่ลงจัง
ครับเปิดเปิดเปิดก่อนเปิดก่อน
มันมีพลาสติกครอบอยู่อะค่ะ
ไปนั่งเปิดดีๆพี่เดี๋ยวจะหก
โอเคค่ะพี่ได้แล้วรอบแล้ว
ครับผมทีนี้พี่ก็ แซะ
ให้ให้
นอน
ให้เขาใส่เอง
อ๋อแซ่เข้าไป
หาลูกเข้าหาลูกเข้าหาโอเค
อืมโอเค
ค่อยๆแยกๆไปเรื่อยๆหมุนไป
เขาไป เย็น
หมุนไป
นี่นะครับโอ้โหจะมาทำให้ชนะครับ
หมอนี่เก่ง
ลูกแรกนะฮะ อะไรนะครับบอกว่ามาม่าเก่งอ๋อเก่งนะครับดูสิครับเก่งมาก เอาเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว นี่เริ่มขยับแล้ว อันนี้รับรับรับคนปอกนะครับ
อืมเอาหัวที่ข้างบนออก
นี่ขูดบนขูดบนหน่อยขูดแล้วขูดทำไมเอ่ย
ก็มีดเล็ม
อ๋อมีดเล็ม
อ๋อมีเล็มโอเคและขั้นตอนต่อไปก็
ค่อยๆเล็มเล็มเล็ม
เป็นไงบ้างครับรสชาติครับ
อร่อยมาก
ดี
รสชาติดีหวาน
เหมือนน้ำมะพร้าว
เหมือนน้ำมะพร้าวไม่เหมือนไปพูดนะ อ่าโอเคเลย
ที วี
จอดคู่กันแบบนี้นะครับ
ที วี cinq, T V cinq, T V cinq.
ว่าจะซื้อรายการแล้ววันนี้หาที่จอดรถไม่ได้วันนี้มันที่เกีย
อ๋อเหรอครับมันไม่ค่อยมีขายนะ
ไม่ค่อยมีขายด้วยแล้วก็มันที่ที่ที่มารถมันจอดเต็ม
อ๋อ
เออรถมันรถมันเยอะ
อ๋อรถเยอะ พี่แยกสาขาได้แล้วค่ะ
ครับโชคดีครับ
เดี๋ยวไปเปิดบางสะพานนะ
เดี๋ยวไปเปิดบางสะพาน
ไปขายที่บางสะพาน
ได้เลย
มามาห้ามเสร็จแล้ว
สะพาน
ไม่สวย
แกแกว่าอะไร
เขาบอกว่าอยู่บางสะพานเหรอ
No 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 เบอร์อูเบหรือบาบางสะพานเลย
อ๋อ อยู่แบงคอกกทม
โอเค
โอเค
แบงแบงคอก
แล้วนะครับขั้นตอนต่อไป
มามาห้ามแป๊บเดียวเองก็ได้แล้ว
ทีนี้
แล้วจะเป็น
ทดลองครั้งแรกของมาก็ทำได้แล้ว
นี่นะ
เขาทำเป็นหรือเปล่า
เดียวอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวนะโอ้ให้โน้มอย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อย
อ๋ออันนี้นะคะเราก็โน้มมา
โน้มพี่โน้มเข้าหาตัวแล้วก็หมุน
โน้มหาตัวตามลูกอ่า
นั่นแหละครับ เออ เออ
ยังอยากทำนะ
ไม่ไม่อยากทำไม่ได้แป๊บนึง
แต่ว่าเราทำไม่ได้
เอ๊
ค่อยๆไปอีกไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อย
โอเค
เดี๋ยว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  ลงจะมันกระเด้งออกนะพี่
อ๋อมันกระเด้งออกได้ด้วยเหรอ
อ๋อโอเค
ยังยัง
อ่าขยับแล้วขยับแล้ว โอเคอ่า มันสำคัญที่ตัวมีดนี่เป็นหลักนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีมีดเนี่ยมันจะปอกแบบนี้ไม่ได้นะต้องมีมีดมีดมีดงอมีดโค้งแบบนี้ครับซึ่งทำจากเขาควาย
โอเคได้แล้วนะคะนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย น้ำออกอ่ะ
น้ำรั่ว
อ๋อมันรั่วเหรอ
นี่ไง
ต้องคอยระวัง
ตรงหัวจุกอะตรงมันรั่วมันเป็น
โอเคได้แล้วเนี่ย
นิดหน่อย
อ่า
อ่ะลองเราทำท่าใส่นี่ด้วยแหละใส่ใส่นั่นด้วยอ่านี่ครับจะได้ครบขั้นตอนนะฮะ
พี่คว่ำคว่ำก่อน
ความลงความลง
นี่ค่ะ
จับไว้แล้วคว่ำลง
ความลึก
เออ
เย้
คว่ำนี่ลงมา
โอ้ my god สี่สิบบาท
เห็นไหม
แล้วก็กินด้วยมาให้เรากินมั่งแล้วก็จ่ายเงินเขาด้วยนะ
โอเคครับเอามาให้หลอด
อู้
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
รูทางนี้เอารูรูรูด้านนี้รู
นี่ไงรูอยู่ตรงนี้
รูอยู่นี่อ่ามีรูอยู่
โอเค
เสร็จแล้วนะครับนี่โอ้ยหายหมดเลยนะนี่ไงโอ้เลยครับแบบนี้ครับ
เห็นไหมคะนี่ไงจันทิมาทำได้
ผลงาน
ปอกมะพร้าวขั้นเทพค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับปอกมะพร้าวขั้นเทพของจริงนะฮะแต่ SunitJo ไม่ยังไม่ได้ปอก
ชยพลครับ
คุณชัยพล
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชิดครับผม
คุณชิดนะร้านร้านชื่อร้านอะไรนี่ร้านอ่ามะพร้าว
ขั้นเทพ
มะพร้าวขั้นเทพอ้าวเดี๋ยวดูชื่อร้านก่อน
บางละมาด
บางละมาด
นะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทาน
ร้านมะพร้าวขั้นเทพไหนดู อ๋อนี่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  Coconut
บางละมาด
Coconut New Look มะพร้าวขั้นเทพ Coconut New Look มะพร้าวขั้นเทพนะครับ นี่ชื่อร้านนะฮะ มีโทรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า คุณชัยพลนะครับ โอเคเลยนะครับ
พ่อนี่ของพ่อป่ะ
วันหนึ่งขายได้ไปร้อยลูกเลยนะร้อยลูกก็ประมาณสี่พันนะฮะ เห็นบอกนะครับ
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
อ่า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ประมาณหรอก ไม่ใช่ประมาณหรอกสี่พัน
โอเคนะครับ
พ่อนี่ของพ่อ
New Look New Look Coconut Milk อ่าเนี่ยร้านรถเขาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ Coconut New Look มะพร้าวขั้นเทพครับ ตลิ่งชันครับ